ต้นนี้นะครับโตได้ดีเลยนะ6 เดือนนะครับเนี่ย อันนี้เหลือรอดมา2ต้นโดยส่วนมากที่ผมปลูกก็จะใส่ประมาณ 3-4 เมล็ดนะครับนั่นต้นนี้โตได้ดีเลยเนี่ย นะครับแตกยอดใหม่ เหลือ2ต้นนะครับสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะครับอันนี้ก็คือบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับที่สวนของผม นะครับนี่คือกล้วยนะครับแล้วก็พวกผักนะครับผักที่ปลูกไว้นะครับพวกผักจะเป็นป้านะครับแล้วก็แม่ปลูกนะ แล้วก็จะมีฝรั่งนะครับนี่ฝรั่งอันนี้อายุ7 เดือนนะครับได้ห่อแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปติดตามผักหวานป่าที่ผมปลูกไว้อายุ6 เดือน โดยที่ผมปลูกแบบนะครับยกร่องปลูกนะเดี๋ยวจะไปดูว่าผักหวานป่า6 เดือนของผมจะโตขนาดไหนครับ นะครับไปชมกันเลยอีกหลุมหนึ่งอันนี้ก็มี หลายต้นนะครับ ก็มีโตและไม่โตนะครับแต่สภาพก็ยังโอเคอยู่ จะเห็นได้ว่านะครับต้นแคนะครับอายุ6 เดือนโตนะครับโตมากโตได้ดีเลยนะครับเป็นพี่เลี้ยง ผักหวานป่าได้ดีนะครับ เป็นพืชพี่เลี้ยงที่ ก็นิยมนะครับใช้เป็น ปลูกให้ร่มเงานะครับ นี่ก็คือผักหวานป่า6 เดือนนะครับตอนนี้ก็โอเคนะครับสภาพก็ดูดีอยู่นะครับแล้วก็จะมีอีกใกล้ๆกันนะหยุด ตรงนี้ผมจะปลูก ยกร่องปลูกไว้2นะครับ2ร่องนะ ก็มีอีกร่องหนึ่งฝั่งโน้นนะครับ ตรงกลางปลูกผัก นะแล้วก็ ร่องอีกฝั่งนี้นะครับ อีกร่องหนึ่ง ต้นนี้นะครับโตได้ดีเลยนะ6 เดือนนะครับเนี่ย อันนี้เหลือรอดมา2ต้นโดยส่วนมากที่ผมปลูกก็จะใส่ประมาณ 3-4 เมล็ดนะครับนั่นเนี่ยต้นนี้โตได้ดีเลยเนี่ย นะครับแตกยอดใหม่ เหลือ2ต้นนะครับ ส่วนอย่างอื่นนะที่ปลูกไว้ก็จะมีมะม่วงมี ฝรั่ง ละมุดนะครับ นะผมไม่ได้เน้นที่จะปลูกผักหวานป่าอย่างเดียวนะครับผมก็ปลูกแบบ เรียกว่าผสมผสานนะครับให้มีทุกอย่าง มาดูผักหวานป่าต่อ นี่ก็โตได้ดีนะครับ กำลังแตกยอดใหม่ เหลืออยู่3ต้นนะครับ ต้นนี้เหลือ2ต้นต้นนี้ถือว่าโตได้ดีมากนะ เนี่ยแตกยอดใหม่ต้นสูงประมาณสัก30 เซนได้นะครับเนี่ย โตได้ดีมากเลย อีกหลุมอันนี้ไม่โตเท่าไหร่นะครับเนี่ย สภาพ นะส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นฝรั่งที่ผมปลูกไว้ ก็มีหลายชนิดฝรั่งก็จะมีฝรั่ง ไส้ขาว กิมจูแล้วก็มีฝรั่ง ไส้แดงนะครับ หงปอสือนะครับแล้วก็เฟิ่นหงมี่ต่างๆปลูกเป็นแถว มาดูผักหวานป่ากันต่อนะครับ ต้นนี้ก็ถือว่าโตได้ดีมากเลยนะครับเนี่ย สูงก็เกือบประมาณสัก20-30 เซนกำลังแตกยอดใหม่ หลุมนี้เหลือรอด2ต้นนะครับ หลุมนี้ก็ยังเหลือนะครับยังรอดอยู่ ไม่ตาย นะผมก็จะปลูกสลับกับพวกแคพวก ไม้พี่เลี้ยงอื่นก็เป็นลำไยนะครับเนี่ย ระยะยาวเลยนะครับ ลำไยก็กำลังเจริญเติบโต ต้นนี้ก็ยังเหลือรอดอยู่แต่ก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ ก็ยังรอดนะครับ ยังไม่ตาย นี่ก็จะเป็นละมุดกระสวยมาเลยนะครับ อันนี้ก็ยังรอดแต่ต้นค่อนข้างที่จะเล็ก ส่วนฝั่งโน้นครับปีอายุปี6เดือนก็เจริญเติบโตได้ดี ผักหวานป่า อันนี้ฝรั่งกิมจู นะครับ หลุมนี้เหลืออยู่ต้นหนึ่งนะครับก็ โตได้ดีอยู่เหมือนกัน หลุมนี้ก็เหลือต้นเดียวนะครับต้นนี้โตได้ดีเลยแตกยอดออกมี2ยอดเลยนะ ข้างหน้าตัวนี้จะเป็นกล้วยไข่นะครับ กล้วยไข่ที่ผมซื้อมาซื้อหน่อนะครับหน่อละ25 บาท ส่วนต้นนี้ก็โตได้ดีก็เหลืออยู่สองต้นนะครับเนี่ยก็ถือว่าโตได้ดีอยู่ พอประมาณเลย ละมุดนะครับ นี่ก็เป็นอีกหลุม อันนี้เหลือรอด2ต้น นะครับ2ต้นก็โตได้ดีเหมือนกันกำลังแตกยอดใหม่เลยนะครับ อายุ6เดือน ผักหวานป่า ปลูกแบบยกร่องนะครับ ครับผมก็จะพาดูนะครับดูประมาณนี้นะครับผักหวานป่าที่ปลูก แบบยกร่องปลูกนะก็ถือว่า โตได้ดีพอสมควรนะครับก็ยังไม่มีหลุมที่ตายนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าดูดีมีอนาคตนะ นี่คือบรรยากาศสวนนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับและรับชมสวัสดีครับ